สวัสดีครับ วันนี้มาชมรีวิว ตัวเครื่องเสียง Sony กันนะครับ เป็น Sony รุ่นตระกูล LBT นะครับ A590 นะครับ ตัวนี้เป็นแนว อินทิเกรตแอมป์ เลยนะครับ เสียงเพราะมากๆครับ ตัวนี้เป็นตัว 4 ชั้นแยกอิสระกันนะครับ มีชั้นบนสุดนะครับ จะเป็นชั้น tuner นะครับ ชั้นรองลงมาครับ จะเป็นชั้นแอมป์กับ EQ นะครับ ส่วนชั้นนี้เป็นชั้น CD นะครับ แปลงเป็นบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนชั้นล่างสุดเป็นเทปนะครับ เป็นชั้นเทปนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้บลูทูธ 5.0 นะครับ ในโหมดฟังก์ชัน CD นะครับ แล้วก็ FM สัญญาณชัดเจนติดสเตอริโอเลยนะครับ ล็อกคลื่นอัตโนมัติได้นะครับ aux in ข้างหลังใช้งานได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็ยังมีช่อง pro no นะครับ สามารถต่อเครื่องเล่นแผ่นเสียงได้นะครับ ตัวนี้นะครับ 4 ชั้นแยกอิสระกันเลยนะครับ คุ้มค่ามากๆ เสียงเพราะมากๆครับ บอกเลยนะครับ ตัวนี้มีภาพนิ่งให้ดูกันก่อนนะครับ จบจากภาพนิ่งนะครับ จะมีคลิป test เสียงให้รับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ
ยิ่งดื่มยิ่งเหงายิ่งฟังยิ่งเศร้าคิดถึงคนที่เขาทิ้งเราไป เมาทุกขวดเจ็บปวดทั้งคืนคนเข้ามาทักทายก็ได้แต่ฝืนยิ้มให้ ยิ่งเพลงมันช้ำมันก็ยิ่งซ้ำเติมเข้าไปก็ยิ่งทำใจ ไม่ได้
สวัสดีครับ วันนี้มาชมรีวิว เครื่องเสียง Sony กันนะครับ Sony ตระกูล LBT นะครับ รุ่น A590 นะครับ LBT A590 นะครับ ตัวนี้เป็นทรงแนว integrate เลยนะครับ เสียงดีมากๆครับตัวนี้เป็นเครื่อง 4 ชั้นแยกอิสระนะครับ แยกอิสระกันนะครับ ชั้นบนสุดจะเป็น tuner นะครับ ชั้นรองลงมาจาก tuner ตัวนี้จะเป็นชั้น amp ชั้น amp กับ EQ นะครับ อยู่ที่ชั้นเดียวกันนะครับ ชั้น CD นะครับผมแปลงเป็นชั้นบลูทูธแล้วนะครับ เพราะ CD ใช้งานไม่ได้นะครับ แล้วก็ชั้นเทปนะครับ เทปก็ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ บลูทูธ 5.0 นะครับ ในโหมดฟังก์ชัน CD นะครับ FM สัญญาณชัดเจนติดสเตอริโอเลยนะครับ ล็อกคลื่นอัตโนมัติได้นะครับ AUX ข้างหลังใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้มีช่อง pro no ด้วยนะครับ สามารถใส่เครื่องเล่นแผ่นเสียงได้นะครับ มาสภาพค่อนข้างจะสวยสมบูรณ์เลยตัวนี้ซ่อมบำรุงเรียบร้อยแล้วนะครับ ภายใน ซ่อมบำรุงอย่างดีเลยนะครับ แจ่มมากๆครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูรอบๆเครื่องกันนะครับ ค่อนข้างจะหนักนะ ผมจะไม่หมุนให้ดูนะครับ เพราะตัวเครื่องหนักมากครับ 4 ชั้น นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ นี่ครับด้านหลังของเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันชัดๆเลยนะครับนี่นะครับ FM นะครับเสียบเสาอากาศตรงช่องนี้นะครับ75โอห์มนะครับ ที่ช่องนี้นะ นี่นะครับตัวนี้จะเป็น power port นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวเครื่องจะเปิดโดยชั้น tuner นะครับนี่นะครับ ส่วนชั้นแอมนี่ครับเอาไฟจาก ชั้น tuner นะครับส่วนชั้น CD ก็เอาไฟจากชั้น tuner นะครับ ส่วนชั้นเทปจะเอาไฟจากสายแพรนะครับสายแพร2เส้นนี้นะครับนี่นะครับ อันนี้นะครับ จะเป็น ลายของช่อง CD นะครับที่เป็นบลูทูธนะ นี่นะครับมี RCA แถมไปให้เลยนะครับ ของชุดนี้ของเขาเลยนะครับ สายแพรก็มาครบทุกเส้นนะครับอันนี้เป็นช่องเสียบลำโพงคู่หน้านะครับ ตัวนี้เป็นช่องเสียบลำโพง surround แต่เป็นแบบแจ็คนะครับไม่มีให้นะครับ ตัวนี้สามารถปรับไฟ select volt ได้นะครับตัวนี้ปรับไฟเป็น220หมดแล้วนะครับ นี่ชั้น CD นะครับ แปลงเป็นชั้นบลูทูธเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ชั้นเทปนะ ชั้นแอมก็จะมีพัดลมระบายร้อนด้วยนะครับตัวนี้จะวางแบบไหนก็ได้นะครับจะเอาชั้นแอมอยู่ข้างล่างก็ได้นะครับ จะเอาชั้นอะไรสลับกันได้นะครับแต่ว่า ต้องต่อสายแพรให้ตรงสีกันนะครับนี่นะครับสีฟ้าก็หัวสีฟ้าสีดำก็หัวสีดำนะครับนี่นะครับสีฟ้าสีฟ้านะครับ อันนี้จะเป็นหัวสีดำนะครับ นี่นะครับหัวสีดำนะครับส่วน power port นี่จะแยกกันเลยก็ได้นะครับจะเปิดจะเสียบทีละชั้นก็ได้นะครับ3เส้นได้หมดเลยนะครับ หรือถ้าจะเปิดให้เป็นแบบชั้นเดียวนะครับควรต่อแบบที่ผมต่อนี่นะครับคือสายแอมมาเข้าตรง AC outlet ของ tuner นะครับส่วน CD ก็มาต่อที่ช่อง outlet ของ tuner นะครับแล้วเราก็ใช้ เสียบไฟชั้นเดียวครับ เป็นของ tuner นะครับให้ tuner เป็นตัวเปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาชมด้านหน้ากันต่อครับ มาชมกันต่อครับตัวนี้ สีฝานี่เก็บสีให้ใหม่ด้วยนะครับ เก็บสีให้ใหม่นะครับเป็นสีเดิมนะครับ ให้ดูสวยงามมากขึ้นนะครับ เป็นสีเดิมนะ นี่นะครับเวลาเปิดเครื่องถ้าต่อตามที่ผมต่อนี่นะครับ power นี่ ตัวนี้ power จะกดค้างไว้หมดแล้วนะครับ power ของตัวแอมก็จะกดค้างไว้แล้วนะเรามาควบคุมที่ power ของตัวชั้น tuner อย่างเดียวนะครับ นี่นะครับกด power นะครับ ชั้นอื่นก็จะติดตามมาด้วยนะครับ ชั้นเทปนะครับจะมีเสียงหน่อยนะครับถ้าเรารำคาญเราถอดสายแพรออกไปได้เลยนะครับเป็นเสียงเบาๆนิดนึงนะครับ เพราะกลไกของเทปมันมีค้างอยู่นะครับแต่ถ้าไม่ซีเรียสอะไรก็ไม่ได้ยินแทบไม่ได้ยินเสียงนะครับมีนิดๆนะครับชั้น CD นี่นะครับจะเป็นบลูทูธไปแล้วนะ นี่นะครับบลูทูธนะ จะขึ้นคำว่า BT นะครับบลูทูธนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง FM กันก่อนนะครับ FM นะครับกดไปที่ tuner นะครับ นี่นะครับ FM นี่ชัดติดสเตอริโอเลยนะครับนี่นะครับไฟสเตอริโอขึ้นนะครับ นี่นะครับ
ตั้งแต่เด็ก
อันนี้คือช่องที่ memory ไว้นะครับ
โมงเย็นที่ผ่านมา
อันนี้คือช่องที่ memory ไว้นะ
ความไวที่คุณ
ถ้า จะเปลี่ยนคลื่นเองนะครับ เป็นแบบ auto นะอันนี้ขึ้น auto อยู่นะครับ ถ้าเป็น auto นะ เรากดหมุนตัวนี้ที่ volume นี่ครับ นี่นะครับ เราจะล็อกคลื่นที่ติดสเตอริโอให้เลยนะครับ นี่นะครับ ต่ออากาศเสายาวๆหน่อยนะครับจะติดสเตอริโอชัดเจนนะครับ นี่นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนคลื่นเองนะครับไม่ auto ให้กดที่โหมดตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ให้เป็น normal นะครับนี่นะครับตัวนี้เราก็มาเลื่อนคลื่นเองครับนี่ครับมาเลื่อนคลื่นทีละจึ๊กๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองบลูทูธกันนะครับ
ไม่สามารถจะเข้ามาได้เพราะว่ากระสอบทรายนั้นกั้นอยู่
ก่อนมาลองบลูทูธนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีปรับ EQ ก่อนนะครับ
ส่วนถนน ทรงวาดนะฮะเท่าที่ดูนี่คือยังแห้งอยู่นะครับยังแห้งอยู่
นี่นะครับมา EQ นะครับถ้าเราจะปรับ EQ สำเร็จรูปนะครับ
แล้วก็มีการนำกระสอบทรายมากันไว้ละ
เขาจะอยู่เมนูด้านหน้านี่นะครับ
นะครับเพื่อ
ให้เรามากดคำว่า
ป้องกันนะป้องกันถ้าเผื่อว่าน้ำมันอาจจะปริ่มหรือว่าเอ่อขึ้นมานะครับ
นี่นะครับ
คุณ ธีรพงศ์อันนี้แจ้งเข้ามาขอความช่วยเหลือตามครับว่ารถตกหมดอยากจะขอพ่วงบัตรครับไม่มีสายพ่วงเป็นกระบะโตโยต้าวีโก้
EQ file นะครับ นี่นะครับ พอกดปุ๊บเราก็เลื่อนได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ
สี เหลืองสีเลือดหมูครับ
EQ file นะครับ ถ้าเราจะปรับ EQ เองนะครับตัวนี้ปรับได้7 band เลยนะครับ
ทะเบียน 9579 ตอนนี้จอดอยู่หน้าร้านเล็กค้าส่งนะครับร้านนี้อยู่ที่ถนนเลียบวารี
กดคำว่า EQ นะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดปุ่มซ้ายขวาก็ได้นะครับตัวไหนก็ได้นะ
เข้า ขาเข้านะครับก่อนถึงซอยเลียบวารี 69 เล็กน้อยนะมุ่งหน้าไปประชาอุทิศ
ถ้าริมซ้ายสุดก็จะเป็นเสียงเบสครับ นี่นะครับ นี่ band ที่2 นะครับ
ขอไปมุ่งหน้าไป
อันนี้ band ที่3 นะครับ
ราชอุทิศนะฮะราชอุทิศนะครับ
นี่ band ที่4อันที่5 band ที่ 6 band ที่7 นะครับจะเป็นเสียงแหลมนะ
ฝากด้วยนะฮะท่านใดที่วิ่งอยู่แถวถนนเลียบวารีนะครับ ก่อนถึงซอยเลียบวารี
นี่นะครับ
69 เล็กน้อยนะครับ
พอเสร็จแล้วเรากด
หน้าร้าน
display ออกได้เลยนะครับ
เล็กนะค้าส่งนะครับ กระบะขอความช่วยเหลือพ่วงบัตรส่วนอีกท่านหนึ่งนะฮะแจ้งเข้ามาว่าเก็บของได้นะครับขอบคุณมากคุณน้ำใจครับคุณมานิตจงรินนะฮะอันนี้ขับแท็กซี่ครับผมเสียงเดือดทะเบียน
เราปรับเสียง surround นะครับ นี่นะครับ เสียงก้องกังวานนะครับกด surround นะครับ นี่นะครับจะขึ้นตรงนี้นะระดับ high
1 มมควาย 6544 ครับไปเก็บหูฟัง
ระดับ low
AirPods นะฮะยี่ห้อ
นี่นะครับ
Apple สีขาวก็อยู่ในกล่องนี้แหละครับมีหูฟังไม่ครบ2ข้างนะ
แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ปรับ
แล้วก็รถมาจากสยามพารากอน
เบสนะครับ ถ้าเรากดปิดนี่เบสจะน้อยลงนะครับ
นะครับไปลงที่วัดพานุรังสีจรัญสนิทวงศ์
ถ้าเรากดตัวนี้เบสจะหนักขึ้นอันนี้เป็น volume เบสนะครับตัวบน
75วิ่งตอน 11:20 นาทีคุณผู้ฟังเอ๊ะไหม
นี่นะครับตัวนี้เป็น volume เบส
นะครับคุ้นๆนะป่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการแจ้งมาจากทางเจ้าของด้วยนะว่าเจ้าของเขาลืมนะ
หมุน มาทางขวาจะเป็น volume เพิ่มนะครับ หมุนไปทางซ้ายจะลดลงนะครับ ตัวนี้จะเป็น volume ปรับความถี่ของเบสนะครับ
ลืมหูฟังอ่ะ บนแท็กซี่นะครับแล้วก็จำทะเบียนรถได้ด้วย
ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น volume balance นะครับกด balance ซ้ายขวานะครับ
ถามว่าทำไมจำได้เพราะว่าถ่ายรูปไว้นี่ไง
อันนี้เป็น volume หลักนะครับ volume เสียง
เป็นข้อดีของการถ่ายรูปนะครับถ้าบอกว่าขึ้นทะเบียนขึ้นรถแท็กซี่ปุ๊บเนี่ยนะครับ
volume ดีไม่รวนนะครับตัวนี้
ก็ถ่ายทะเบียนไว้เลย
ปุ่มกดก็ไม่รวนนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับ
เพราะว่า ทะเบียนก็อยู่ใน
อันนี้เป็นพวกเสียง
ห้องโดยสารนะก็ใช้มือถือถ่ายปุ๊บได้เลย
source direct อะไรประมาณนี้นะครับ
นะก็สะดวกดีนะ
เสียงสักต้นฉบับอะไรประมาณนี้นะ
จุดขึ้นจุดลงนะครับก็ตรงกันแล้วก็เลยประสานงานทางเจ้าของเรียบร้อยนะครับน่าจะมีการนัดหมายส่งคืนกันขอบคุณนะฮะ
ครับตรงนี้ก็ ตัดเสียงคาราโอเกะครับตรงนี้ อันนี้เป็นเสียบไมค์นะครับ
อยากให้ คนที่ลืมของคนที่เก็บของได้เจอกันแบบนี้นะครับอีกช่องทางหนึ่งนะคุณฟังทางแฟนเพจ
ส่วนตรงนี้ก็เป็นเมนูของ tuner นะไม่เล่นไม่ยากครับ
กดไลค์กดแชร์กันนะครับ
ส่วน CD นะครับจะไม่มีเมนูอะไรเลยนะครับ
ของหายได้คืน 2 ทาง FM
จะเป็นบลูทูธไปเรียบร้อยแล้วนะ
91 นะนอกจากเพจหลัก คือ FM 91 Traffic Pro นะครับอีกเพจนี้นะฮะ
เดี๋ยวมาชม คลิป test บลูทูธกันครับ มาชมคลิป test บลูทูธกันนะครับ กดฟังก์ชันไปที่ CD นะครับ นี่นะครับ กดฟังก์ชันไปที่ CD แล้วก็กดเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะครับ บลูทูธเขาจะชื่อว่า นี่นะครับ BT Speaker นะครับ กดเชื่อมต่อได้เลยนะครับ แล้วก็กด เล่นเพลงได้เลย อันนี้ผมจะเล่นจาก เพลงใน Spotify นะ นี่นะครับ นี่นะครับบลูทูธนะ เสียงเพราะมากครับตัวนี้บอกเลยนะครับ นี่นะครับ ชั้น CD จะเป็นบลูทูธแล้วนะครับ ไฟสเปกตรัมสามารถเปลี่ยนได้โดยกดปุ่ม Display นะครับ นี่นะครับ อันนี้แบบค้างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงใน YouTube นะครับ นี่ฟังเพลงใน YouTube นะครับ LBT ตัวนี้บอกได้เลยนะครับ เป็นแนว อินทิเกรตแอมป์ของ Sony เลยนะครับ เสียงดีมากๆครับ เข้ากันได้กับทุกลำโพงเลยนะครับ ตัวนี้ขับตู้ 10 นิ้วสบายๆเลยนะครับ เสียงเพราะมากๆครับ ถ้าจะให้เหมาะเลือกเป็น ลำโพงแนว 3 ทางนะครับ สเปค 6 โอห์มถึง 8 โอห์มได้เลยสบายเลยนะครับ คอมโป้นะครับ มีข้อควรระวังนะครับ ไม่ควรพ่วงลำโพงเกินคู่หนึ่งนะครับ ของเขานะครับ เพราะจะทำให้ IC ทำงานหนักนะครับ ถ้าพ่วงลำโพงมากๆนะครับ พังง่ายนะครับ คอมโป้จะอยู่ได้กับเรานานๆเลยนะครับ เสียงเพราะมากครับ Sony LBT รุ่นนี้นะครับ 4 ชั้นแยกอิสระครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ Sony LBT A590 ครับ